โอเคครับเพื่อนๆ โอ้ร้อน กำลัง ตัดอ้อยนะครับ ตัดอ้อยตามออเดอร์นะครับ อ้อยสำหรับคั้นน้ำนะครับ อากาศร้อนใช้ได้ครับ ตอนนี้มาเที่ยงนะครับ ตะวันตรงหัวแล้ว โอ้ยพักกินน้ำก่อนครับ สู้ๆครับ สู้ๆ ทำงานในป่าอ้อยมันอย่างนี้นะฮะร้อน แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับยุคนี้ จับอะไรได้สิบบาทยี่สิบบาทก็ต้องทำครับมันไม่เหมือนตอนที่ยังไม่มีโควิดนะ คั้นน้ำขายเป็นหลักสี่วันต่อสัปดาห์ก็อยู่ได้สบายๆ อันนี้โควิดมานี่คือโอ้โห ปิดทุกตลาด คนซื้อก็ซื้อยากขายข้างทางก็ขายยาก วันนี้ก็มีออเดอร์คั้นเป็นโหลนะวันนี้ได้สี่โหล แล้วก็มีออเดอร์อ้อยนะครับ หกร้อยโลวันนี้ แต่มันก็ไม่มีทุกวันนะฮะก็ มีบ้างไม่มีบ้างแต่ก็ยังพอให้เรา อยู่ได้นะพออยู่ได้พอได้อยู่ ยังไงก็สู้ๆต่อไปนะครับ ผมก็ ก็ถือว่าเป็นความ โชคดีแหละที่ก็ยังมีสินค้าจำหน่ายนะก็คือมีอ้อยสำหรับคั้นน้ำแล้วก็ แล้วก็คั้นน้ำของเราขายบ้างประปรายนะครับ ก็ปลูกวันนี้โตวันนี้ครับอ้อย ปลูกเริ่มปลูกวันไหนก็เริ่มโตจากวันนั้นแหละนะครับไงก็สู้ๆต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ